อ่ามาค่ะ วันนี้ วันนี้เรามาพ่นยาค่ะ วันนี้ พ่นป้องกันอะไรคะวันนี้
ไอ้ เพลี้ยจักจั่นฝอยเพลี้ยไฟ แล้วก็แมงกินใบ แล้วก็เชื้อรา
อ่า
แล้วก็กระตุ้น ไนโตรเจนเต็มที่รอบนี้ ก็เอาทำใบไล่ ไล่ใบให้ออกให้กลางไว้
หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะคะ วันนี้เราก็เลยต้องพ่น
แมงปีกแข็งเพลี้ยจักจั่นฝอยระบาด แล้วก็เชื้อรา ฝนตกทั้งคืนเลย
ของเราของเรา ไอใบเป็นหางวัตถุแล้วเนาะ
หางปลาทูฝักดาบแล้วก็ใบปีกแดง
ใบ
ตอนเนี้ยเป็น
อ่า ระยะนี้แหละค่ะต้องพ่นนะคะ ที่มันออกใบอ่อนเนี่ยค่ะ
ก่อนที่มันจะกลาง
อ่า ก่อนใบกลางเราต้องพ่นกัน
ต้อง แล้ว
กันแมงกันเพลี้ยกันทุกอย่างอะค่ะ
อย่างน้อยก็ ไอ ชุดใบต่อหนึ่งรอบถ้าให้ดีก็เพสลาก็พ่นอีกรอบนึง
อ่า
พ่นพ่นล้างใบ ไอ้กันราสนิมด้วย เพสลาทุกชุดอ่ะเก็บรอบสองอีก ไม่ต้องใส่ฮอร์โมนก็ใส่แต่ยาแมลง
อ่า
กับแมกนีเซียม
นี่นะคะ
กับจุลธาตุถ้าใบกลางแล้วเราก็ใส่พวกนั้นเราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอะไร แต่ตอนแรกเราไม่ใส่แมกนีเซียมเพราะว่าเราต้องการให้ใบใหญ่ เราไม่เราไม่ต้องการโครงสร้างเล็ก ถ้าเราใส่ตอนแรกโครงสร้างมันจะเล็ก นี่จะเป็นยาลา สีเหลืองยาผงราคาถูกนะครับยี่ห้อก็ดูกันเอาน่าจะรู้อยู่
สีเหลืองนะคะยาลา ช่วงนี้ฝนตก
เราจะไม่พูดเรื่องแบรนด์
อืม เราไม่ได้เราไม่ใช่บริษัทขายยาค่ะ
มัน
เราก็
มันจะเป็นเพื่อนกับยาสีชมพูนั่นแหละ ยาเบสิกทั่วไปที่ชาวสวนจะต้องใช้ทาต้นทาท็อปทาอะไร พ่นดินเน่าคอดินเขานั่นแหละ ยาพวกนี้มันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการดื้อ มันรวมกับยาอื่นได้หมด มัน
กระคนนะคะ น้ำเป็นสีเหลืองค่ะ
เราไม่ใช้จับใบนะเราจะใช้เป็นยาผงแบบ คุมไข่แทน
อ่า
จับใบเราจะใช้แค่ยาฆ่าหญ้า ไม่ว่าจะพ่นลูกพ่นใบเรา
ตอนนี้เราเลิกใช้จับใบแล้วนะคะ
มาปีละ
อ่า ปีหนึ่งแล้วค่ะที่เราเราเลิกใช้ สิ้นเปลืองโดยใช้เหตุค่ะ เราต้องประหยัดลดต้นทุนให้มากที่สุด
แล้วแต่แนวทาง แต่ถ้าแต่พ่นยาฆ่าหญ้าเราใส่เต็มแม็กสารน้ำพาเนี่ยอะไรเราใส่หมด
ปีนี้ ปีนี้บาดเจ็บเยอะค่ะ ดูค่ะ โล่งโจ้งเลยสวน โรคยังไงก็ต้องสู้ค่ะ
ทหาร ทหารตายไปยี่สิบกว่าต้น
<laughs> ต้นตายไปยี่สิบกว่าค่ะ พี่น้องค่ะ
ต้น
ที่เหลืออยู่นี่ก็คือ
ต้นที่เคยทำผลผลิตสองสามหมื่นตายไปยี่สิบกว่าต้น
รอด รอดพ้นจากความตายมาแล้วนะคะ มันเหลือห่างๆค่ะ ดูค่ะ ต้นที่เหลืออยู่ ต้นไหนที่ ต้นที่ตายก็ปลูกซ่อมค่ะ จะไม่ให้มันเหลือแต่หัวน้ำนะคะ ต้นไหนที่ดูร่อแร่ก็ปลูกซ่อมไปเลย ใส่ต้นคู่ไปเลย สู้ เราต้องสู้เท่านั้น ไม่สู้ไม่ได้ค่ะ ทำแล้ว ขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเสือกัด ต้องสู้กันต่อไป อันนี้เราก็ นี่ฝั่งเล็กเราค่ะ เนี่ย
ฝั่งเล็กเราสามร้อยต้น
ฝั่งเล็กเราสามร้อยต้นเป็นต้นคู่ต้นเดียว
คู่ ต้นเดียวแล้วก็สามต้น
ถ้าอันไหนไม่งามก็เราจะใส่คู่ค่ะ ไหนดูแล้วปลูกไปแล้วหนึ่งปี โอ้ทำไมไม่งามไม่โตนู่นนี่นั่น เราก็ใส่อีกต้นหนึ่งไปเลยนะคะ
มีหลายร้อยก็ตายไปแค่ยี่สิบ
อ่า
ก็จิ๊บจิ๊บ
ปีนี้ตายไปยี่สิบกว่าค่ะ เศร้ามากเลย
ถือ ถือว่าจิ๊บจิ๊บไม่กี่เปอร์เซ็นต์
แต่เราก็สู้ค่ะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนสู้นะคะ ไม่มีหรอกค่ะ ใครที่ปลูกแล้วไม่ตาย ตายทุกคนละค่ะ แต่ว่าเขาจะพูดหรือเปล่านั่นแหละ สู้นะคะทุกคน เนี่ย สูตรเรา สูตรของเราค่ะ จากสวนWasana ตายไปก็ปลูกใหม่นะคะ อย่าไปซีเรียสค่ะ ไม่มีหรอกค่ะ ปลูกแล้วไม่ตายอ่ะ ปลูกแล้วไม่ตาย มี ไม่ว่าจะต้นไม้ยี่ห้อไหนค่ะ ปลูกแล้วก็ตายหมดแหละ ดูค่ะ โล่งโจ้ง เนี่ย เหลือแต่ตอ อันนี้ก็รอด ก็รอด ฝั่งนี้แต่ตายเยอะ เดี๋ยววัน เดี๋ยวไอ้คลิปถัดไปเดี๋ยวจะมาถ่ายไอ้เสริมขาให้ดูนะคะว่า ต้นที่เราเสริมขาทุกต้นไม่ตายเลย แต่ต้นที่ไม่ได้เสริมอ่ะ ตามสภาพค่ะ ต้นไหนอ่อนแอก็แพ้ไป สู้ๆนะคะทุกคน